Yes, I can see ya. 'Cause every girl here wanna be ya.
สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะติ๊กกี้เองอยู่ในช่วง Knock In แม่วันนี้นะคะติ๊กกี้ก็จะไปถามคำถามดาราเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ดาราก็มากันคับคั่งนะคะ เต็มงานก็นี่นะคะ เป็นงานช่องเจ็ดนะคะแถลงแถลงว่าปีหน้าเนี่ยปีนี้นะคะ จะมีละครอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในกันแล้วก็จะไปดูกันว่าดาราทั้งหลายเนี่ยว่าเขาจะตอบคำถามติ๊กกี้ว่าไงบ้างคะ
Be thinking of me, doing what you like. So boy, forget about the world, 'cause it's gonna be me and you tonight. Yeah. I wanna make it back for it, then
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอุ้ยสวยนะคะวันนี้
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชุดออกเป็นแนวรูๆนิดนึงออกแนวเซ็กซี่อ่า
ใช่ไม่เซ็กซี่มากเล็กๆเล็กๆ
เล็กๆเบาๆเบาๆอ่าถามคำถามดีกว่าค่ะพี่จานค่ะพี่จานค่ะเคยมีเหตุการณ์ไหนที่ทำให้พี่จานนั้นหน้าแตกที่สุดเลยมีไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ หน้าแตกที่สุดแล้วคะ
อ่าฮะ
คงเป็นเร็วๆนี้ค่ะ ที่ห้างสรรพสินค้าห้างหนึ่งเข้าห้องน้ำผิด
อ่า เข้าห้องน้ำผิด
ไปเข้าห้องน้ำผู้ชาย คือเราอ่ะ ไม่ทันได้ดูมัวแต่หยิบของในกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยกำลังจะเข้าห้องน้ำก็เปิดประตูเข้าไปตอนแรกดูป้ายแล้วคิดว่าใช่
เออก็เลี้ยวเข้าไปเลย
พอเปิดเข้าไปโอ้โหโถเต็มเลยแล้วก็แบบมีคนอยู่อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็หันมาแบบตกใจแล้วก็คือตกใจเพราะวันนั้นไปทำงานด้วย
เออ
แต่งหน้าเต็มที่
เต็มเต็ม
ชุดจัดเต็มอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออแบบอายมากรีบออกมาเลย
รีบออกมาเลยแล้วคนข้างในห้องน้ำเขามองเราไหมคะ
ใช่ เขาก็มองเพราะเขามองเนี่ยแหละถึงอายเพราะว่ามีคนถึงอายไม่งั้นเราก็ยังเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
คิดว่ามีคนจำเราได้ไหม
น่าจะจำได้เพราะว่าพอหลังจากนั้นปุ๊บใช่ไหมก็ไปโชว์ตัวในห้างนั้นแหละแล้วเขาก็แบบประกาศว่าอ๋อน้องจักรจันทร์อะไรอย่างเงี้ยมาจันก็เลยมั่นใจว่าเขาต้องรู้แน่ว่าเป็นเราเลย
เออ นะก็แหมแต่งตัวเต็มเข้าห้องน้ำซะขนาดนั้นจะไม่มีคนรู้ได้ยังไง
ใช่ ที่สำคัญคือเขากำลังยืนทำภารกิจกันอยู่ <laughs> เราก็เลยแบบเออ
ถูกไม่หันหันหน้ากันมาหมดปึ๊บอย่างนี้ทุกคนเลยหรือเปล่าคะพี่จานคะ
ตายแล้ว ประมาณสองสามคนค่ะก็เราก็ตกใจแล้วก็
เออ
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะรีบออกมาใช่
ก็ รีบออกมา ดีนะไม่เดินเข้าห้องน้ำไปก่อนได้เลย
ใช่ไม่งั้นงานใหญ่เลย
งานใหญ่เลยทีเดียวแหมก็เข้าห้องน้ำผิดไม่เป็นไรค่ะคนสวยก็ให้อภัยกันเนาะเออ
ใช่ หวังว่าอย่างนั้นนะ
Like I'm the only one that you'll ever love. Like I'm the only one who knows your heart. Only girl in the world.
สวัสดีค่ะ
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 ถามคำถามเลยแล้วกันนะคะ
ได้ค่ะ
ถามว่าเคยมีเหตุการณ์ไหนที่ทำให้ตัวเองแบบหน้าแตกที่สุดเลยมีไหมคะ
มีค่ะ ก็มีเหตุการณ์หนึ่งค่ะที่หน้าแตกเลยนะคะ
อ่าฮะ
ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่แบบว่าเพื่อนเนี่ยขับรถอีกคัน เพื่อนคือขับรถของหนู
อ่า อ่าฮะ
แล้วก็ถอยรถมา แล้วเออรถอีกคันนึงก็ถอยพร้อมกัน คือจังหวะถอยพร้อมกันแล้วหนูก็คือความที่ไม่ได้มันมองค่ะ
อ่า อ่าฮะ
เปิดประตูปุ๊บปุ๊บ เฮ้ย
เข้าไปนั่ง
ทำไมแบบเขาคือแบบดึงค่ะ คือเขาไม่เปิด
เออ
แล้วหนูก็เอ๊ะทำไมถึงไม่เปิด ก็มาด้วยกันทำไมถึงไม่เปิด แล้วดึงเลยอุ้ยแล้วไปดูเหลือป้ายทะเบียนเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ป้ายทะเบียนรถเรา อะไรอย่างเงี้ยก็วิ่ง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 ถอยออกมาก็หัวเราะขำแล้วเพื่อนมันก็
เออ
<laughs> แกเป็นอะไรอ่ะฉันก็นึกว่า
เออ
ฉันก็นึกว่าแบบไปรู้จักกับเขาอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หน้าแตกเลยค่ะ
หน้าแตกออกมาเลย
ใช่หน้าแตกมาเลย
สีรถมันเหมือนกันเหรอคะ
คล้ายๆกันค่ะมันมืดๆไงคะแล้วหนูก็เปิดเปิดใหญ่เอ๊ะทำไมถึงไม่ไม่เปิดอะทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อ่าฮะ อ๋อ เออ มีคนอยู่ในรถไหมมีเขามองเราไหม
คือเขาถอยพร้อมกับหนูเลยมีเขาก็หันมาแบบคือเขาก็มาเอ๊ะอะไรอะอะไร
ใครอะใครอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอ๋อฟิล์มมืด
คือมันเป็นฟิล์มมืดอะค่ะอืมใช
คงจะแบบมาจะมาขโมยรถฉันหรือเปล่าเนี่ยอะไรเงี้ยเออ
่ อะไรอย่างนี้ประมาณนั้น feel ประมาณนั้นแน่นอน
แสดงว่ามีกระชากออกมาเลย
ใช่ใช่ค่ะก็แบบดึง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 ใหญ่เลย
เออ แสดงว่าเพื่อนก็มองอยู่แต่ก็ไม่ช่วย่เรา
ใช ใช่แล้วค่ะ
ประมาณว่าปล่อยปล่อยให้ไปดูซิจะทำยังไงอะไรเงี้ย
ปล่อยไปเลย ใช่แล้วหัวเราะอยู่ในรถอยู่อย่างเดียวไม่ช่วยเพื่อนเลย
เออ พอเข้าไปในรถแล้วเพื่อนว่ายังไงบ้างอะคะ
เพื่อนก็แบบขำใหญ่เลยค่ะก็ขำใหญ่เลยก็แบบหัวเราะจนแบบท้องท้องแข็งแบบหัวเราะแบบขำมากอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออก็ไม่ไม่ห่วงเราเลยให้เราอายอยู่คน่เดียวไม่มีเปิดกระจกมาเรียกรถอยู่นี่รถอยู่นี่ไม่มี
ใช ใช่ค่ะใช่ ไม่มี ไม่มีก็นึกว่าเป็นเพื่อนกันไม่มีที่จะเปิดเลยอย่างเงี้ย
เอ อไม่มีเหมือนแกล้งเพื่อนไปในตัว
เออ ใช่ค่ะใช่ใช่
เออนี่ก็เหตุการณ์หนึ่งนะคะของดาราแหม้ขนาดขึ้นรถผิดนี่ก็ไม่เป็นไรหรอกคนสวยให้อภัย
โอเค ได ค่ะ อ่า
La la. I want you to love me like I'm a hot guy. Yeah. Be thinking I
ค่ะพี่เมย์สวัสดีค่ะพี่เมย์สวัสดีค่ะถามคำถามเลยค่ะพี่เมย์ค่ะถามว่าพี่เมย์เคยมีประมาณว่าแบบไหนที่ทำให้พี่เมย์หน้าแตกที่สุดที่เคยเกิดมาในชีวิตเลยไหมคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะว่า หน้าแตกที่สุดที่เกิดในชีวิตเหรอคะ
อ่า
ก็จะเป็นวันที่มันมีจะมีวันที่แบบวันเหมือนเปิดงานโบว์ลิ่งอะค่ะ
อ่าฮะ
เปิดงานโบว์ลิ่งแล้วคนก็จะเยอะมากนู่นนี่นั่นเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยแต่โชคดีไม่มีพี่ๆสื่อ
อ่า
วันนั้นแม่ก็ใส่ส้นสูง
ค่ะ
สูงมากอะไรเงี้ยคือสวยแล้วก็เดินลงมามันก็แบบมีคนเยอะเราก็แบบ
เออ อย่าบอกนะว่าล้ม
พยายาม feel แบบดูดีเต็มที่
อ่าฮะ
แล้วมันมี step สองขั้น
อ่าฮะ
กำลังเดินลงมา step ขั้นละสะดุดส้นรองเท้าตัวเองค่ะคุณ แล้วก็ล้มกลิ้งลงไปตรงนั้นเลย
ตรงนั้นเลย
แล้วทุกคนก็แบบมองกันแบบ
แสดงมีคนเห็นเยอะเหมือนกัน
อะไร เยอะมากเพราะว่าโบว์ลิ่งเพิ่งเปิดอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วแต่ละคนนี่ก็แบบโอ้ยคนดูดีทั้งนั้นเลยอะไรเงี้ย
แล้วพี่เมย์ทำยังไงคะพอลงไปสักขนาดนั้นแล้ว
เอาวิ่งหนีค่ะครู
วิ่งหนี
คนปกติก็จะแบบว่ายิ้มยิ้มใช่ไหมคะยิ้มยิ้มอะไรเงี้ยแล้วก็ยิ้มก็ไม่ออกหรอกค่ะเพราะอายแล้วก็ไปละค่ะอะไรเงี้ย
อ่า ไปแล้วค่ะไม่ไม่ไม่อยู่ต่อแล้วไปแล้ว
อะไรอย่างนี้ อืมใช่
เออไม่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 โชว์สปิริตยืนออกมาสวยก่อนนิดนึง
ไม่โชว์ค่ะ ตอนนี้สปิริตก็กลับเข้ากู่ไปแล้วค่ะอายค่ะค่ะอาย
เก่าครับปู่ไปเรียบร้อย เจ็บไหมคะพี่เมย์ขาตกตอนนั้น
เจ็บด้วยค่ะ แล้วก็อายด้วยค่ะ แต่สิ่งสำคัญคืออายมากกว่าเจ็บค่ะ
ไอ้มาสุดสิเจ็บเอาไว้ที่หลังกลับบ้านค่อยเจ็บก็ได้
ใช่ค่ะ เรื่องอย่างนี้เรื่องหน้าตานี่ยอมกันไม่ได้ค่ะอะไรอย่างนี้
And when you enter, you ain't leaving, be my prisoner for the night. Oh, want you to make me feel like I'm the only girl
สวัสดีค่ะหญิงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวยน่ารักสดใส
ขอบคุณค่ะ
อ่า ถามคำถามเลยแล้วกันถามว่าเคยมีเหตุการณ์ไหนที่ตัวเองเนี่ย เจอแล้วแบบว่าหน้าแตกที่สุดเลยไหมมีไหม
มีค่ะ
อ่าอะไรคะ
คือตอนย้อนขอย้อนสมัยไปตอนสมัยมัธยม
อ่าฮะ
คือหญิงเป็นคนที่ซนมากๆ แล้วก็ชอบเอาเพื่อนตอนนั้นฮิตถุงตด
อ๋อไอ้ที่เป็นถุงแล้วเหม็นๆใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เอาถุงตดมาแล้วก็เอามาใส่ในกระเป๋าไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอามาประมาณสามถุงแล้วก็แจกเพื่อนในห้องแล้วเหลือที่เราหนึ่งถุง
อ่า
โอเค พออาจารย์เข้ามามันจะมีอาจารย์คนหนึ่งที่แบบเข้ามาแล้วก็เครียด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 จนแบบน่าเบื่อมากเลยแล้วก็ถุงตดมาแกล้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แต่ปรากฏว่าก่อนที่จะถึงวิชาของอาจารย์คนนั้นน่ะเป็นวิชา
อืม
เป็นวิชาพละ
อ่า
แล้วทีเนี้ยมันก็ต้องแบบกลับไปเปลี่ยนเสื้อห้องเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วก็เอากระเป๋ามาด้วย แล้วทีเนี้ยกระเป๋าอ่ะมันมันมันเหมือนแบบมันลีบจัดนะคะมันติดมากับเสื้อผ้าเราด้วย
อ่า
แล้วเราก็นั่ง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 ทับตรงที่มันเป็น stand นะคะพี่
อ่าฮะ
<laughs> แล้วเขาก็กำลังร้องเชียร์กันอยู่อ่ะปึ๊บ แล้วคือทั้งดังทั้งเหม็น
แล้วเขาก็ตดออกมา
ใช่ แล้วแล้วคือแล้วคือทุกคนก็ได้ยินว่ามันเป็นเสียงที่หนูอ่ะ
เออ
ทำออกมาแต่จริงๆแล้วหนูไม่ได้ตดอ่ะพี่ แต่มันเป็นเสียงถุงตดแล้วเหม็นมากอ่ะ
เออ แล้วทีนี้เพื่อนว่าไงนั่งทั้งสแตนขนาดเนี้ย
เพื่อน <laughs> เพื่อนหัวเราะค่ะ มันโอ๊ยขนลุก มันมีเพื่อนที่แบบว่า รู้ว่ามันเป็นถุงตดเขาก็หัวเราะแบบอืม
เออ เหมือนเหมือนเอามาเองแล้วก็โดนเราเองเออ
ใช่ แต่ว่ามันมีมันมีกลุ่มรุ่นพี่อะค่ะ ที่แบบมาเป็น
เออ
staff สแตนเชียร์ด้วย
เออเออ
แล้วก็มีอาจารย์ด้วย เขาแบบไม่รู้ไงแล้วคิดว่าเป็นเราแล้วคือแบบเรากำลังจะโดนคัดเลือกเป็น lead อะพี่อายสุดๆว่าแบบที่เขามองว่าแบบเฮ้ยจะเอาเป็น lead ดีไหมวะ
จะเอาจะเอาดีไหมเนี่ยจะเอาดีไหมเนี่ยเออ
ใช่มันน่าอายมากๆ ต้องเป็นหนูตอนนั้นอะ
เออผายลมกลางงานกันเลยทีเดียวเออด้วยถุงตดที่ตัวเองเอามาเองเหมือนว่า
ใช่ ให้ดูแก่ท่านทุกครั้งที่
เออ
La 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 la. La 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 la. La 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 la. Yeah. La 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 la. I want you to love me like I'm a hot guy. Yeah.
แหมก็เห็นนะคะว่าเราดาราทั้งหลายเนี่ยว่าเขาตอบคำถามติ๊กว่ายังไงแหมคำถามติ๊กนะคะ ก็แบบว่า มีอะไรหน้าแตกอะไรอย่างนี้แหมดาราบางคนก็หน้าแตกเพราะว่าหกล้มบางคนก็ว่าเข้าห้องน้ำผิดอะไรอย่างนี้ ส่วนติ๊กกี้ล่ะคะหน้าแตกที่สุดของติ๊กกี้หรอ ไม่มีอ่ะคิดว่าไม่เคยหน้าแตกเพราะไม่เคยอายอะไรอยู่แล้วอ้าวอะไรอย่างนี้โอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะมอเตอร์ไซค์เขาแจกฟรีบึ้นๆจะรอลุ้นว่าจะได้กับเขาไหม โอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
ติ๊กกี้เอามอเตอร์ไซค์มาให้พี่เดี๋ยวนี้นะก็นี่ก็คือในช่วงของ Knock In นะครับที่เจอกันทุกวันจันทร์อังคารนะครับกับสาวติ๊กกี้ก็เรียกได้ว่ามาเกาะติดคำถามที่เรียกได้ว่าฮาๆนะครับแล้วก็บางครั้งก็อาจจะมีสาระบ้าง แล้วก็อาจจะ หาเหตุผลไม่ได้นะครับอาจจะไร้สาระบ้างนิดนึงนะและนี่ก็คือรายการ T Entertain นะครับที่เราเจอกันเป็นประจำแบบนี้สี่โมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งทาง T News ที วี นะครับวันนี้ขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มตราสิงห์นะครับแล้วก็ไทยออยล์รวมไปถึงคุณผู้ชมด้วยนะครับที่ส่งข้อความมาทาง สี่หกเจ็ดแปด เก้าเก้าเก้า และอย่างที่บอกนะครับนึกถึงดอนนึกถึงโลโก้รายการ T Entertain ก็ต้องนี่เลยดอกจันสี่หกเจ็ดแปดสี่สี่สี่หนึ่งหนึ่งแล้วโทรออกวันนี้นะครับต้องลาไปก่อนเกาะติดทุกความบันเทิงของดาราที่คุณชื่นชอบได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ดอนพร้อมที่จะเสิร์ฟคุณแบบ Delivery ถ้าคุณอยากรู้ต้องรู้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ